นี่นะครับ ลองดู มานะครับคลิปนี้ ดูกันยาวๆนะครับ น่าจะเกิน ชั่วโมงนะครับ ลองดูนะครับทำคลิปยาวนะครับ ปลากำลังจะตอดนะครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นปลาช่อน เยอะนะครับ ปลาช่อนเยอะ แต่เป็นพวกปลานิลนี่ ถ้านั่งตก ชิวๆนี่ก็ ตัวไม่ค่อยโตนะครับ บางวันก็ได้ ตัวใหญ่นะครับ บางวันก็ได้ตัวน้อย แต่ฝูงปลานะครับ ที่ใช้ เหยื่อนะครับเป็นเหยื่อกุ้งนะครับ ใช้เป็นเหยื่อกุ้ง นี่นะครับ ไซส์นะครับ นี่ไซส์ที่สวยนะครับ ไซส์สวยๆเลย นี่ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ไซส์สวยๆนะครับ ไซส์สวยๆอีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่นะครับ หนึ่งแต้ม ไซส์สวยอยู่ครับ นี่ครับ EP ที่ 3 นะครับ ตกวันที่ 3 แล้วนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหาอยู่หากินกับต้อมสุโขทัยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบเขื่อนนะครับ หมายปลาช่อนนะครับ หมายปลาช่อน ถ้าใครชอบตีปลาช่อนนะครับ แวะเวียนทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าหมายนะครับ หมายสวยนะครับ ปลาช่อน นี่นะครับ บรรยากาศรอบอ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำวังตะคอนะครับ ตำบลเมืองเก่า จังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ